พายุโคโตะล่าสุดไทยตอนบนเตรียมรับฝนปนหนาวคาดหมายสภาพอากาศเดือนธันวาคมฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในช่วงสามวันที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคใต้ตอนบนได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแบบชุ่มฉ่ำ แม้ระยะนี้อิทธิพลของมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นแต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสในขณะที่สถานการณ์ภาคใต้ตอนล่างการกระจายตัวของฝนยังลดลงแบบต่อเนื่องถือเป็นสัญญาณอันดีโดยเราจะไปร่วมติดตามดูกันว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเจ็ดวันข้างหน้าสภาพอากาศในบ้านเราจะเป็นเช่นไรพร้อมติดตามอัปเดตพายุโคโตะล่าสุดและแนวโน้มสภาพอากาศตลอดทั้งเดือนธันวาคมบริเวณประเทศไทยของเราในแต่ละภาคต้องเผชิญสภาพอากาศเช่นไรบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพายุโซนร้อนกำลังแรงโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองธันวาคมนี้ สืบเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้พายุโคโตะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ และจะสลายตัวลงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามโดยไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย อย่างไรก็ดีมวลความชื้นส่วนหนึ่งที่แตกสลายตัวจากพายุจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นพัดนำความชื้นดังกล่าวเข้ามาปกคลุม ซึ่งตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าสาเหตุปัจจัยหลักสำคัญดังกล่าวจะส่งผลกระทบในช่วงวันที่ สามถึงหก ธันวาคมโดยจะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเรียกได้ว่าเป็นฝนปนหนาวที่อาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรที่อยู่ในช่วงตากและเก็บเกี่ยวขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วย ส่วนรายชื่อจังหวัดที่มีโอกาสรับฝนนั้นจะแจ้งให้ทราบในระยะเวลาอันใกล้โปรดติดตามอัปเดตอย่างใกล้ชิดเมื่อเริ่มเข้าสู่เดือนใหม่เราขอพาทุกท่านไปติดตามการคาดหมายลักษณะอากาศประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านติดตามรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนในระยะครึ่งแรกของเดือนยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนจะมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้นโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวโดยทั่วไปและมีอากาศหนาวจัดบางแห่งในบางวันทางตอนบนของภาคสำหรับบริเวณยอดดอยยอดภูรวมทั้งบริเวณเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางวัน ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะและมีกำลังแรงโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนส่วนบริเวณภาคใต้ในช่วงเดือนธันวาคมยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกชุกหนาแน่นโดยเฉพาะบริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ซึ่งมีโอกาสเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบางวันซึ่งฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงไหนมีฝนตกชุกหนาแน่นในช่วงใดนั้นยังคงต้องติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องโดยสรุปคาดว่าปริมาณฝนรวมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะใกล้เคียงค่าปกติส่วนภาคใต้ปริมาณฝนรวมประจำเดือนธันวาคมคาดว่าจะสูงกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบ สำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยจะใกล้เคียงค่าปกติเกือบทั่วทุกภาคยกเว้นภาคเหนืออุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย ข้อควรระวังในเดือนธันวาคมมักมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่างและมีโอกาสเคลื่อนผ่านภาคใต้ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกชุกเป็นบริเวณกว้างและอาจเกิดคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งบริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาคใต้สภาพอากาศในบ้านเรายังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลเป็นระยะระยะนะคะให้ทุกท่านรับทราบแนวโน้มลักษณะอากาศประจำเดือนธันวาคมนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น หากมีเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีส่วนลักษณะอากาศในวันนี้วันแรกของเดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิยังคงขยับสูงขึ้นอีกเล็กน้อยกับมีหมอกในตอนเช้าเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อ่อนกำลังลงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแม้เพียงเล็กน้อยขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเดินทางใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุม ทั้งยังต้องเฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งเอาไว้ด้วย สำหรับบริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนน้อยจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิขยับสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิสูงขึ้นอีกเล็กน้อยตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด สิ หกถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิค่อยๆขยับสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน เตรียมรับฝนปนหนาว ฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง ในช่วงวันที่ สาม ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นที่แตกสลายตัวจากพายุโคโตะเข้าปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อย เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง หลังจากนั้นในวันที่ หก ธันวาคมจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อีกครั้ง นั่นจะส่งผลทำให้อุณหภูมิเริ่มขยับลดลงอีกรอบ ได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่อเนื่อง ส่วนบริเวณภาคใต้ในช่วงดังกล่าว ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้บริเวณดังกล่าวเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น แต่ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง และนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้า ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังคงต้องติดตามอัปเดตสภาพอากาศเป็นระยะระยะ หลายเหตุปัจจัยอาจเข้ามาส่งผลกระทบ ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้อีก หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรที่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในบ้านเรา แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ